ป้อเนี่ยอันเราอยากจะให้ป้อเล่าเฮือนคนต่างบ้านมันฟังหน่อยนึงว่าตอนที่แมวเป็นละอ่อนเนี่ยเออแล้วแมวแบบมาเป็นสาวได้ยังไงแล้วป้อป้อสังเกตทันตอนไหน แล้วป้ออย่ามาใจดีอย่ามายอมรับได้หลายๆคนบ่ใครฮู้
ก็ฮักลูกหรอกก็ฮักลูกอ่ะ
ความฮักเนาะ
อืม
สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้นะเจ้าแมวกับอาดี้นะเจ้าก็ยินดีจัดหนักติดตอนฮับกู้ผู้กู้คนนะเจ้ามา one day trip กับเราวันนี้แขกรับเชิญวันนี้นะเจ้าเป็นคนที่แสนสุดพิเศษเลยนั่นก็คือ my father ก็คือป้อของแมวเองนะเจ้าวันนี้นะเจ้าแมวก็จะพาทุกคนไปกินข้าวกับป้อแมวนะเจ้าป้อบังเกิดเกล้าป้อแท้ๆเลยนะแล้วก็เอ่ออาดี้เนี่ยก็คือเจอป้อหลายเตื้อแล้วเนาะแล้วก็มีพี่สาวตัวนะเจ้าแต่แล้วนะครอบครัวแมวอ่าเป็นภาษาไทยดีกว่านะคะจริงๆแล้วนะคะครอบครัวแมวนะคะเราเนี่ยอยู่กันมาอย่างยาวนานเลยนะคะแมวเติบโตในครอบครัวที่อบอุ่นนะคะคุณพ่อคุณแม่พี่สาวแล้วก็น้องชายนะคะอยู่กันเอ่อพร้อมหน้าเลยนะคะแต่ว่าเอ่อคุณพ่อคุณแม่แมวเนี่ยก็อาจจะเหมือนคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนนะคะที่อาจจะมีปัญหานะคะแล้วก็เอ่ออยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนานนะคะจนทั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเกษียณแล้วนะคะจึงแยกทางกันโดยสงบนะคะก็ต่างคนต่างอยู่นะคุณพ่อเนี่ยก็ย้ายไปอยู่กับบ้านของญาติๆท่านนะคะในเชียงใหม่นี้นะคะแล้วก็คุณแม่เนี่ยเนื่องจากเอ่อครั้งที่แล้วคุณแม่บอกคุณแม่เป็นสาวพะเยาเนาะญาติญาตินะคะพี่น้องของแม่เนี่ยก็มาจากพะเยานะคะดังนั้นเนี่ยคุณแม่ก็เอ่ออยู่เชียงใหม่มานานแล้วอ่ะสี่สิบกว่าปีจนเชียงใหม่กลายเป็นบ้านแล้วนะคะก็เลยกลายเป็นว่าต้องอยู่เชียงใหม่ต่อไปนะคะซึ่งบ้านหลังที่เอ่อแมวมาพักนี้นะคะก็เป็นบ้านที่แมวเนี่ยซื้อเองก่อนที่แมวจะเจอกับอาดี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยแมวซื้อบ้านหลังนี้มานานแล้วนะนานมากด้วยนะคะแล้วก็แมวเนี่ย happy มากเพราะว่ามันเป็นน้ำพักน้ำแรงของเรานะคะโดยที่ได้ความช่วยเหลือนะคะจากคุณพ่อคุณแม่ในเรื่องของการออกความคิดเห็นนะคะดังนั้นตอนนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่แมวเนี่ยอยู่คนละบ้านนะคะแล้วก็แมวเนี่ยก็จะไปเยี่ยมคุณพ่อนะคะทุกๆครั้งเลยนะคะบางครั้งก็จะมีทริปพาคุณพ่อไปเที่ยวด้วยนะคะไปบ้านย่าๆนะคะไปบ้านแบบไปบ้านญาติของทางย่านะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยนัดพี่แพทพี่สาวของแมวเนี่ยทานข้าวด้วยนะคะส่วนน้องชายของแมวนะคะชื่อน้องมาร์กนะคะก็เอ่อเราเนี่ยเคยไปอยุธยาด้วยกันเมื่อทริปที่อาดี้มาถึงใหม่ๆเลยนะแต่ว่าแมวเนี่ยไม่ได้ถ่ายน้องมาด้วยเพราะว่าเอ่อน้องแค่มาเจอแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราจะมารวมตัวกันสิ้นปีที่จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้าอาดี้คะ Are you excited to meet เอ่อพ่อ today คะ
ใช่ครับ
ใช่ How long you didn't meet him คะ
Two years ครับ
Two year เนาะโอ้ใครๆก็ต้องคิดถึงแหละอะไรอย่างเงี้ยก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเฮาจะมาเมาส์มอยกับป้อแมวกันนะเจ้าว่าตอนละอ่อนเนี่ยแมวเป็นจะได้ไฮก่อนนะเจ้าแล้วก็แมวเนี่ยอันเป็นละอ่อนประเภทไหนเนอะเดี๋ยวมาอู้กับป้อแมวกันนะเจ้า We see each other later ค่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้นะคะเรามาถึงลาบ เรามาถึงร้านลาบน้องเบล recommend แล้วนะเจ้า อันนี้น้องเบล เดี๋ยวก่อนแนะนำตัวเพราะน้องเบลหลายรอบแล้วไม่ได้แนะนำตัวแล้วหน้าสดสุดฤทธิ์อิน
ปี
<laughs> อินดู อินดูน้อง อ่ะมาถ่ายละ อ่ะน้องเบลมิสทิฟฟานี่ยูนิเวอร์สปีสองพันเก้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านยำเป็นดาวเชียงใหม
เป็นดาววันนี้มาแบบว่า
่เดี๋ยวปี
exclusive มากเป็นแบบ private เพราะว่าบ้านอยู่แถวนี้ค่ะ
เออ เดี๋ยวพี่แมวไป อันที่ร้านตัวไปรีวิวที่ร้านตัวอ่ะร้านนี้เบลมักขนาดอะไรไหนลองเล่าเรามีอย่างพ่อง
ร้านนี้นะเจ้าบอกเลยว่านำเสนอก็คือ
นำเสนอ
พริกลาบเปิ้ลลำมากื
อ ม
อันนี้จะเป็นลาบควายลาบหมูคั่ว
ลาบควายกะ
ลาบควายเจ้า
วาย นี่ก่อน
ลาบหมูคั่ว
โอ้แล้วคนนี้ยังกินได้อ่ะ Can you
ที่สุด
อร่อยไหมคะ
ครับ
โอ้ลำแต๊ะลำขนาดก่อน
ขอบคุณเจ้า
น้ำขนาดครับ
เออ ลาบควายดิบ ลาบหมูคั่ว แล้วก็อันนี้
อันนี้ you can you can eat
อันนี้อัน
not spicy ไส้ทอดไส้ทอดนี่คือ
ไส้ทอดอื
recommend เลย
มอ่ะแล้วในมือแล้วในมือคือ
ลาบหมูคั่วเจ้าโอ้ยลาบหมูดิบเจ้า
ว้ายเป็นดาว เป็นดาวมากเลยอ่ะ
บอกเลยว่าแกงอ่อมนี่ limited มากๆถ้ามาเตี้ยงคือบ่เหลือแล้ว
แกงออกมานี่เนาะสองไปเลยเนาะเบลสั่งมาเนาะ
สองเลยเพราะว่าบ่เหลือแล้ว
อืม ตายแล้วคือเป็นดาวมากเลยอ่ะ
The best ที่สุดลำ
เขาจะมาบอกที่ร้านนะเพราะเขาจะเก็บไว้กินกันลำๆของเขา
กระซิบเอาเนอะเพื่อนๆเนอะ
<laughs> ไว้มาแล้วพ่อ
เจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้านักเรียนที่ไหนเนี่ย นักเรียนที่ไหน นักเรียนทหาร
อืม
พ่อ
อ้าว
ก็เตือนหาขนาดเจ้า
เฮ้ย
ก่อนก่อน
ก่อนก่อนก่อนโอ
พ่อสบายดี
้
หืม
สบายดีนะเจ้า
สบายดีลูก
คิดถึงพ่อไหม
สบายดีเจ้าพ่อ
พ่อว่าจำผมบอกก็ได้ระเบิดละมึนเลย
ฮะ Have something for พ่อ What you have
พี่น้อยเหรอ
พี่น้อยเดี๋ยวมาเจ้าเดี๋ยวพี่ตัวมาเจ้า
แล้วรถไหน
อ่าแกขับรถแกมาจากร้าน
Something อร่อย
โอเคค่ะ
โอ้ เดี๋ยวนี้เธอเอารถไหนมา
อ๋อช็อกโกแลตเจ้า
รถ
โกโก้
อ่ะ
Thank you thank you
ลูกเขยเอาครัว แมวเก่ารถสีขาวปี้มาเปียวรถเห็นกันเนื้อเปียวรถไอ้ตอกมา
อ๋อ
เจ้า
เอาต๊อกมาเอารถมาไว้นี่แล้วเหรอ
ไอ้ตอกเอารถมาไว้นี่แล้วเพราะว่าเขาไว้ทำงานร้านไง
แล้วพี่น้อยมันก็ทำงานของมันแล้วมันกรุงเทพแล้วมันเนี่ยได้ใช้รถเนี่ย
กรุงเทพแกทำงาน work from home แกอยู่เชียงใหม่ส่วนใหญ่แกอยู่เชียงใหม่เจ้า ป้อ
ครับ
ลาบเนี้ย ลำขนาดเลยอันนี้ลาบควายดิบ
ใช้หูเออพ่อกินไปไปพ่อกินหมู
อันนี้ลาบอันนี้ลาบงูหมูดิบ
หมูเจ้าหมูล
พ่อกินหมู
อันนี้ไส้ไส้กินได้ก่อนเจ้าพ่อคอเลสเตอรอลสูงก่อน
เลย มาตู
กับข้าวมือแล้วก็ต้มแซ่บนี่ลำขนาดพ่อเออไม่ใช่ต้มแซ่บพ่ออย่างต้มหนึ่งเหรอ
ถ้าเป็นจิ้นหมูนี่กินได้หมด
ำแกงอ่อม
อ่อมหมู
อ่อมหมู
อ่อมหมูจิ้นส้มหมก แล้วก็อันลาบคั่ว
แม่เนี่ยอยู่ถึงวันเกิดลูกอ่ะ
อยู่เจ้า
ทางหน้าเลยโดนแกง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เราจะโดนแกงไปมากกว่านี้
ผมแก้มหน่อย
ทั้งลูกนะ พ่อเท่าไปก่อนเฮ้ย
บะเท่าหรอ
เฮ้ยติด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 อ่ะ
บะหมี่รีบบะหมี่รีบไหนดูรีบมีก่อนอ๋อบะหมี่
ต้องหกสิบเก้าแล้วนะลูก
จะเจ็ดสิบแล้วกา
ก็น่าพ่อดูบันถึงเลย
โอ้ยยังมาดูหนุ่มอยู่ ฉีดยาป้อตัวเก่า
ดูประมาณห้าสิบป่ายเนาะ นี่
บอก
ฮะ
แม่แมวมาไวไปบอกเลยบอกให้แม่แมวซื้อของยายซื้อของทำได้
เราเป็นอย่างเดี๋ยววันหน้าอันพ่อซื้อป้อป้อจีนลาบควาย
โอ้ควายครับ
เอาป้อไปกินลาบควายกันนี่แมวกี่เลยเจ้า อืมเหมาะอ่ะลาบควาย
เครื่องเทศมันถึงเลยเนาะมันมากอีเลยนะ
เบลเลิศมาก เบลต้องเบลแนะนำนะพ่อ นั้นอ่ะ อืม แล้วพ่อว่าอะไรล่ะ
อืม เรื่อง
อืม อ่อมหมู อ่อมหมูอ่อมหมูได้คล้ายร้านน้องเบลก่อน
ของน้องต้มแซ่บเป็นอีสานอันนี้เมือง
บ้านน้องอยู่ไหนลูก
เจ้า
แป้ง
อยู่สันกำแพงนะเจ้า
เรื่องบ้านแป้ง
ไหนอ่ะ
อยู่ตรงกาดเจริญเจริญนะเจ้า
อันนี้เป็นอัน
ที่แปลงที่แปลงนี้เลยนะพ่อข้าพ่อข้าเฮียนไปขายบ้านพ่อพ่อเมีย
เจ้า
เดี๋ยวให้น้อง
พี่ปะ
เดี๋ยวให้น้องเบลแนะนำ
เจ้า
นี่
ตอนพ่อพ่อขายหน้าบ้านพ่อ
พ่อกับแม่น้องเพิ่นอันก็เหมือนกับเจ้าอันโควิดแล้วก็ไปขายกันนาดมาได้ ก็เลยขายแล้วเช่าแล้วเช่าไปไปมาๆก็เลยเอาแบบป้าเอามาเฉาะเฉาะขายสกกรรมเปิ้นก็ดู YouTube YouTube เปิ้นก็โบ๊ะแล้วเปิ้นก็ซื้อมีดมาคว้านเลยตรงเนี้ย
เก่งเนาะมันอ่ะ เบลพ่อลองดู
หมายถึงเขาบอกต้องควานละใบเนาะ
เจ้าคว้านล่าไว้แช่ตู้เย็นไว้อะ
ก็เขาเปิ้น อ๋อ
แช่ตู้เย็นได้สองวันแล้วก็อันส่วนใหญ่เปิ้นก็แช่น้ำแข็ง
เดี๋ยว
เขาเรียกเลย
เดี๋ยว มันเล็กๆเลย
กระเทียม กระเทียมอ่ะลำนี้ บอกกินด้วย
กิน
แม่ป้อนแล้วป้อนแล้ว
อร่อยที่
ป้อนลาบควายแล้ว
อันนี้ฮะนิดหน่อย
กูด
Sicher. อ๋อ อร่อยไม่เผ็ด Like herb is very good for healthy เจเกซุน อร่อยไหม ลำออก ลำเข้าแบบลำลำขนาดก่อน ลำกะ
<laughs>
ลำที่ เออพอละ สวัสดีค่ะ This is you can buy นิดหน่อย very นิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย with rice นิดหน่อยค่ะ very นิดหน่อย This is big difference. I this is big different pork like skin pork you buy นิดหน่อย
With friend
and ไม่เผ็ด How's do
เต็มเสียงแคบหมู
crispy same same um yes crispy pork เนาะ อร่อยไหม บลำกะ
น้ำนิดหน่อย
ลำนิดหน่อย อันไหนป้ออ่ะป้อป้อจิมแล้วอันไหนลำสูตรเจ้าที่ป้อมักที่ป้อว่าอันนี้คือโอ้
หมูก็กินไม่ครบ
อ่อมหมูเนาะ
ออมหมูออมเนื้อ
อ่อมหมูกาลาบหมูกา
ลำ
เครื่องในกาป้อว่าไหนลำสุดหรือว่าลำก็อย่าง
ลำ
อ่อมหมู
พริกลาบลาบกำลังเครื่องเยอะ
โอ้ย พริกลาบเป็นลำเนาะอืม ต้องถามผู้เชี่ยวชาญนะอยู่มาเจ็ดสิบปีแล้วอ่าแล้วจานไหนเป็น favorite ของน้องเบล
ก็ตอนแมวเป็นละอ่อนก็ขายลาบหน้าบ้านกับแม่ไหม
อืม กูถามจริงป้อเคยขายลาบเลยกะ
กับแม่แม่นี่เลย แม่แม่แฝงน้ำพริกลาบได้
แม่ลาบ
ก็
อร่อยมาก
ถามจริง
เออตอนหน้าบ้านหน้าบ้าน
อุ้ย แมวยังมองหูเลยอ่ะ
ทรง คือลาบเด็ดเนี่ยแทบจะไม่มีใครมาซื้อหน้าบ้านเลยเพราะมันโทรมาขึ้นบอร์ดหมด
อืม อ๋อส่งโรงพยาบาลเก๋มากอันนี้แม่บอกหูเลยนะเดี๋ยวต้องให้นางแต่งลาบให้กิน
คุณแม่คุณแม่รู้จักว่าคือ
แล้วหนมเส้นหนมเส้นกับลาบหนมเส้นกับลาบ
แล้วนางไปเอาน้ำพริกลาบมาจากไหนป่อ
แกแกเนี่ยคนเดียวแก แกป้อมหูสูตรแกแต่ว่าป้อเป็นคนต่ำเป็นคน เป็นคนลาบจีนในมือเป็นคนแล้วแกเป็นคนปรุงคนเดียว
อืม เจ้า ด้านนี้ลำสู้แม่ได้หรอ ก็ได้อยู่
อืมลาบแม่เหนียวกว่านี้
อืมถามจริง
อื ม
แล้วเบลแล้วเบลเราอันไหนเป็นจานจาน
ที่มากินประจำก็จะเป็น
favorite
แกงอ่อมหมู
จะเอาหมู
ก็หมูแกใจสูตรอย่าง
ลาบหมูคั่ว
แกใจพ่อลาบนะ
ลาบหมูคั่ว
ไส้ทอดเนี่ย
ลาบใส่เกลือ
ไส้ทอด
นะ ลาบเอาเกลือใส่หน่อยแกใส่ให้ เหนียวนึบแล้วก็ ทำพริก
ตอนลาบจีนต้องเอาเกลือใส่หน่อยอืม
มันจะได้ มันจะได้แบบจะ
อ่าอันเออนี่อันนี้ก็แบบจ้านะ
อืม
อันนี้ก็แบบแบบบะแหลวเนาะจ้าคือแหลว ไม่เละอืม ไอ้นี่ค่ะ which one is your favorite คะ Everybody of you said ลาบหมูเหรอ
ลาบหมู
ผักผักสุกแล้ว
อือหื อ
The best
อ่ะพี่ให้เบลตายพี่แม้ว่ากินลำหมดเลย พี่ให้เบลตายว่าอันไหนอะ
ตีปีแบบว่า
ไม่พี่ ที่พี่ชอบ
ระทึกขวัญที่สุดอะ
อืมแต่พี่แบบหุยเลยอ่ะ เฮียเฮียเฮีย keep it here
มันจะต้องเป็น ลาบควายเท่านั้นค่ะ
<laughs> ปอปอคิดว่าแมวแมวแมวว่าในลำลำสุดอ๋อเท่าที่แมวกินมา
อ่อน
อุ้ยน้องเบลหูใจอ่ะ
นะ
ลาบควายป้อ ลาบควายลำมาก คือตกใจ
<laughs> ถึงแม้ว่าเราจะบอกค่อยได้มากแต่พอกินเข้าไปว่าคือแบบปั้งเลย
ก็ ก็มากิน ก็มากินควายแล้วก็เลยหมู
สีมาเหมือนกันเลยเห็นเนาะ
อืม
อันนี้หมูมันจะชมพูเนาะ
สีควายเนาะสีหมูเออเห็นเนาะสีควายสีหมูจะต่างกัน
แต่ควาย แต่แต่ว่าต้องบอกว่าดั้งเดิมสมัยแต่ก่อนคนเมืองเปิ้นแปลกเขาลาบควายเนาะ
แต่ลาบควายคือเนื้อมันบ่ค่อยมีมีพยาธินะ
อืม
อืม
แล้วพี่น้อยมันอย่างไรจ้ะ
พี่เอาของไปที่ร้านไง เดี๋ยวแกตวยมาเจ้า
แมวเออเออเออมากหรอกมันเรียนจบอย่าง
ปีหน้าเจ้าจบปีหน้าเจ้า พ่อไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยว มากกว่าตัวแมวไปอยู่เมืองนอก มากกว่าจะตัวแมวไปอยู่สวิต
ไม่ป้อหรอ
พ่อจะไปกันล่ะ พ่ออยากไปก่อนพ่อไปแอลกันบ่ แฮปปี้มาละโอ้ยไอ้ต๊อกก็มาตัวเอง
ต้องมาต่อสวัสดีเจ้า
ไอ้เขย ทำอะไรเดียว พี่ว่าเบลต้องมาอันนี้กับพี่เบลต้องมาอันนี้แล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแมวกับอาดี้นะคะแล้วก็คุณพ่อพี่สาวแล้วก็น้องเบลด้วยนะคะทานข้าวกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาเดินเล่นที่วัดเอ่อวัดอะไรอย่างอ่ะป่อ
นั่นน้อย
วัดบ้านน้อยนะคะมาไหว้พระนะคะอาดี้ How about your food everything okay คะ
โอเคครับ
ลำตะแตะก่อ ลำขนาด
ลำแต่ลำขนาดครับ
ลำขนาดกาอ่ะแล้วป่อเราจะเอากับข้าววันนี้ลำก่อ
ลำกะ
ลำเนาะป่อเนี่ยอันเราอยากจะให้ป่อเล่าให้อันคนต่างบ้านมันฟังหน่อยนึงว่าตอนที่แมวเป็นละอ่อนเนี่ยเออแล้วแมวแบบมาเป็นสาวได้ยังไงแล้วป่อป่อสังเกตหันตอนไหน แล้วป่ออย่ามาใจดีอย่ามายอมรับได้หลายๆคนบ่ใครฮู้
มาฮักลูกหรอกก็ฮักลูกอ่ะ
ความฮักเนาะอืมความฮักลูกเนาะแล้วก็อัน
อืม ก็ ลูกตอนเป็นนักเรียนตอนเรียนปิ้นหาย
เจ้าหายขนาดเลยกะ
ฟันต้นไม้บุบฟันต้นไม้เพี้ยวสวนบ้านลุงเสมหมดอ่ะพ่นจะพอเดือด ตีมากุยกันห้อง
ตีเอากันก็มีเนาะเออตีเอากันก็มีฟันต้นไม้เปิ้นก็มี
เออตีกันก็มี อืมพอ ไปเรียนไหนวะมชปีสองใส่กระโปรงเข้าบ้านมาป้าปงงไง
เออ <laughs> แต่แต่แต่แล้วว่ามชปีสองก็อายุประมาณสิบเก้า
อืม อืม
สิบแปด สิบเก้าตอนนั้นป้อก็คือฮู้แล้วล่ะก่อนหน้านั้นน่ะเนาะ
หูละ หูแต่มันนึกว่าแต่งเป็นแม่หญิงไง
คือพอใส่กระโปรงเข้าบ้านมาปีสองคือปอดโทษเลยกะ
เออ เออ อืมก็ ก็เลยอู้กับแม่ว่าจังมันเตอะเขา ลูกชอบอย่างเขาก็ชอบอย่างนั้นตัวเองกะ
อื มด้วยความฮักอะเนาะ
ลูกฮัก
แล้วแล้วเอาแต่แต่เลยอะเตื้อเตื้อแรกเลยนะที่ป้อดูแล้วแบบเอ๊ะลูกบ่าวอย่าง อย่างมีความหวานๆอย่างมีความแบบตอนละอ่อนเลยอะป้อสังเกตได้ได้ได้ตอนอายุประมาณกี่ขวบแม่เนี่ยบอกแม่ว่าแม่หันประมาณหันแววเลยประมาณหกเจ็ดขวบเลยอะแม่บอกนะ
เอออัน พ่อ พ่อหันแมว น้อยกว่าน้อยกว่าแม่แม่หันก่อน
กะพ่อพ่อก็ดู
พออยู่กับอยู่กับย่าย่าต้องสอนสอนน้อยน้อยน้อยไง
อ๋อ แม่นย่าเป็นจ้างฟ้อน
ย่าจะสอนน้อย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 อะกะ
<laughs>
มาอุ้มตั้งน่ะตั้งไข่น่ะ
เออย่าเป็นจ้างฟ้อนเนาะแล้วก็มีปี้ๆเปิ้นมาฟ้อนที่บ้านป้อก็
เออย่าอืม เออ แล้วแมว
แม่ก็เลย
แมวอยู่กับย่าเนี่ยเลยอยู่กับย่าแล้วก็มาอยู่กับแม่บอกก็แทบจะไม่ได้ใกล้ป้อไงเพราะป้อตอนนั้นป้อก็ยัง
อื ม
ไปทำงานปีกเด็กอ่ะ
อื
เลยอยู่กับแม่หญิงเป็นส่วนนักอืม
ม เจ้าแล้วก็อันแล้วก็ย่าเป็นจ้างฟ้อนย่าเป็นแม่ครูก็เลย
อืม อืม
สอนแมวฟ้อนไปตัวใส่เล็บตัวแม่พ่อบอกว่าใส่เล็บตัว
อืมน้อยน้อยน้อยเอออืม
สอนฟ้อนเล็บ
อืมน้อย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 นะกันไม่ได้กันอันนะ อื
<laughs> แล้วแล้วแล้วประเดี๋ยวนี้ล้อแล้วตึงวันนี้ล้อป้ออันดีใจก่อ
อะไร
ที่ว่าแมวเป็น เป็นแมวในก้วนนี้อ่ะ
ดีใจกะเพราะลูกลูกหนึ่ง ลูกนอกจากจะช่วยเหลือตัวเองได้ก็ยังช่วยเหลือครอบครัวต่างหาก
เจ้า
อืม แล้วก็ลูกประสพ่อถือว่าลูก ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
เจ้า
แต่ที่ความสุขในครอบครัวลูกก็มีความสุขในในสังคมลูกก็มี
เจ้า
อืมแต่นี้ ลูกต้องดำเนินชีวิตอยู่ อยู่แห่เมินอ่ะอยู่แห่เมินน่ะประมาณห้าหกสิบปีตั้งหน้าเนี่ยลูกต้อง
เจ้า อื ม
สู้สู้ยิ่งกว่านี้ก่อนเพราะว่า
เจ้า
เพราะบทเรียนจากพ่อจากแม่มันมีแล้ว
อื
มาแล้วอืม
ม แล้วมีจะอวยพรเอเดียนพ่อง
อืม
He would like to uh, wishing you
ไอเดียนไอเดียน เป็นเป็นเป็นปัจจัยที่ ฮักลูกแล้วลูกฮักถ้าเป็นปัจจัยที่ว่าโชคดีนี่ได้ลูกนะ
อืม you ฮักมี จ้าโชคโชคดีที่ได้ลูกเป็นเป็นเมียกับพ่ออย่าง
เออ เออเพราะลูกเป็นคนดีไง
โอ้
เออ
ย you are good luck because I am a good girl.
อืม อืม
Yes, I know ผมรู้ครับ
ถ้าลูกเป็นคนดี
ขอบ <laughs>
เป็นคนดีคนดีนี่คือไม่ใช่ว่าพ่ออู้ยอนะ
เจ้า
เพราะลูกชอบช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนอื่น
เจ้า
ถ้าลูกมองโลกในแง่ดีไง
จะให้แล้วนะ
อืมลูกเป็นคนมองโลกในแง่ดี
จะให้แล้วขอบคุณเจ้านะเจ้า
จะ
<laughs> ขอบคุณเจ้าป้อ <laughs> โอเคไหมอืม
ลูกเขยลูกเขย กุดกุด
ลูกเขยลูกเขย ความภาคภูมิใจที่เรามีให้กับตัวเราถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วนั้น ก็ยังมีสิ่งที่สำคัญมากกว่านั่นก็คือความรัก ความปรารถนาดี ความเข้าใจและความภาคภูมิใจจากคนในครอบครัวของเราค่ะสำหรับใครที่อยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าแมวขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ คุณคือคนที่โชคดีมากๆค่ะ แต่ใครนะคะที่เป็นลูกที่อยู่ต่างแดนต่างถิ่นต่างจังหวัดเหมือนแมว เราสามารถที่จะตอบแทนบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่เราได้ในรูปแบบที่หลากหลายแตกต่างกันออกไป สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ถ้าเรามีความสุข แน่นอนว่าครอบครัวของเราก็จะสัมผัสได้ แล้วก็จะมีความสุขไปกับเราแน่นอนค่ะ